สวัสดีครับ ผม Golf Free Man ครับ
แนนซี่แนนซีเนลค่ะ
ในคลิปนี้เรามาดูดวงการงานและการเงินของชาวราศีเมษในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
มาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกที่เราจับได้เป็น The Temperance นะคะ และไพ่เสริมนะคะที่จับได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ
เจ็ดเหรียญ
อืม
เป็นยังไงบ้างภาพรวมเจ้า
ภาพรวมนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยบอกเลยว่าในเรื่องของงานนะคะ จะต้องมีการปรับแก้อะไรเยอะเลย ปรับสมดุล
อืม
งานนะคะ แล้วก็งานเนี่ยมันจะความสำเร็จมันจะไปได้ช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องมานั่งปรับแก้เคลียร์งานอะไรพวกนี้อยู่นะคะ
มันเป็นเดือนของการที่จะหนืดหนืดหน่อย
อืม
การงานจะหนืดหนืด มันมีการพินิจพิจารณาประเมินต่างๆ นานาตัดสินตรง ตัดสินจงตัดสินใจเยอะ
อืม
ดูเหมือนงานมันจะไม่ ไม่ก้าวหน้า
อืม ยังไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ในเดือนนี้
ยังไม่โฟลว์ใช่ ในเดือนกันยายนไม่โฟลว์ แล้วไปได้ช้าอย่างที่บอก
อืม
แล้วมันมีเรื่องที่ต้องแก้ปรับเปลี่ยนจูนเยอะพอสมควร
อืม
นะครับ แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ
อืม
การงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว มั่นคงแล้ว เพียงแต่ว่าก่อนที่มันจะพุ่งออกไปได้เร็วในเดือนถัดไปเนี่ย
อืม
มันจะต้องช้าก่อน
อืม
มันเป็นขั้นของการ วิเคราะห์ว่าจะทำยังไงต่อเพื่อให้พุ่งเร็ว
อืม อืม
ในเดือนกันยามันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดบ้างนะ
อืม อืม
ว่าทำไมมันช้าจัง ทำไมมันไม่เคลื่อน แล้วทำไมมันมีเรื่องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะกันขนาดนี้
อืม
มีคำตอบมีแนวทางให้แก้ไข ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ทางที่หนึ่งเป็นอย่างไรเถอะนะ
ไพ่ใบแรกนะคะ ทางเลือกแรกที่เราจับได้เป็น The Moon
The Moon แล้วไพ่เสริมค่ะ
ไพ่เสริมนะคะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้า
สี่ไม้เท้า
อืม
เวลาเราจับไพ่ The Moon ธีมหลักๆของเราเลยนะครับสวดมนต์ภาวนา
อืม อืม ใช่
เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเร้นลับ
อืม
ความเชื่อ ความศรัทธา ในแบบเนี้ย สิ่งแบบเนี้ยในแบบของท่าน
อืม อืม
การมูอะไรก็ได้
อืม
ที่มันเป็นความศรัทธาจากใจเรา ในสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่
เข้าหาสิ่งแบบนี้ ทำบุญทำกุศลก็ได้นะ ทำบุญทำทานอะไรพวกนี้สวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม ภาวนาได้หมดเลยนะคะเพราะว่าไพ่ที่เป็นตัวเลือกเนี่ย
ได้หมด
มันคือแบบนี้จริงๆนะคะ
อืม
มันจะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่เนี่ย เขาก็เหมือนว่ารอให้คุณ
รอรอ
เอ่อ กลับไปแบบบูชาเขาเคารพเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ช่วยให้งานเงินของคุณเนี่ยมันดียิ่งขึ้น
ถูก ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่า อย่างที่บอกถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมที่มีความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราเนี่ย
อืม อืม
เหมือนว่าเขาก็กำลังรออยู่
อืม
เรียกให้เรากลับไปหาเขาบ้าง
อืม
โดยผ่านทางการสวดมนต์ภาวนา
อืม
ผ่านทางการบางทีเป็นความฝันด้วยนะก็มีมีมีเรื่องของความฝันนะบางทีมีเรื่องของความฝันเป็นมันเป็นเรื่องของการงานในทางมืดในในสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะตรงเนี้ยเหมือนเขากำลังเรียกให้เรากลับไปแล้วถ้าเกิดเรากลับไปและเรากลับไปด้วยความศรัทธาจิตที่สงบ
อ๋อ อืม อืม อืม
การงานจะสมบูรณ์เร็วขึ้นจากจากเดือนกันยายนที่มันต้องพินิจพิจารณาเยอะเหลือเกินโอ้ยทำไมต้องปรับแก้อะไรเยอะแยะจะสมบูรณ์อย่างรวดเร็วแล้วจะแก้ไขได้อย่างง่ายได้จนจนรู้สึกงง
อืม อืม
แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้อาจจะต้องแก้เยอะแล้วอาจจะต้องหงุดหงิดเพราะมันจะหนืด
อืม
เดือนกันยามันจะหนืดนะฮะเรื่องการงานการเงินจะหนืดเลยแต่จะเน้นไปที่การงานที่หนืด
อืม
เงินไม่ค่อยเท่าไหร่แต่จะการงานจะหนืดมากเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสวดมนต์ภาวนาพวกนี้กลับไปหาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
อืม
จะช่วยได้มากทีเดียว
อืม
ให้งานสมบูรณ์เร็วขึ้นจะได้พุ่งออกมาได้เร็วขึ้นเพราะว่าขั้นนี้เดือนกันยายนต้องบอกว่าเป็นขั้นที่เจ็ดที่อยู่ในตำแหน่งที่เฟิร์มแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ามันยังรอการเคลื่อนไปข้างหน้าต้องรอแผนงานที่ชัดเจนถ้าทำตรงนี้ได้เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มันจะพุ่งไปได้เร็วกว่านี้ก็คือจากที่ว่าอาจจะเริ่มต้นตุลาอาจจะได้เริ่มออกเผลอๆกลางเดือนกันยาได้ไปแล้ว
อืม
มันช่วยทำให้เร็วและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ
ต่อมานะคะ ทางเลือกที่สองเป็นไพ่ The Hermit นะคะ และไพ่เสริมเป็นเก้าเหรียญเลย
เก้าเหรียญ
อืม ไพ่ The Hermit นะคะ หมายถึงว่าให้คุณน่ะออกจากความวุ่นวายบ้างนะคะ คือบางทีงานน่ะมันทำให้เราคิดมากปวดหัว
อืม
อยู่กับคนในองค์กรอะไรอย่างนี้มากนะคะ ก็ให้เรากลับมาเหมือนแบบอยู่กับตัวเองนะคะใช้ความคิดพิจารณาอะไรในที่เงียบๆ
ใช่
มันก็จะทำให้เกิดไอเดียบรรเจิดได้นะคะ
ถอนตัวออกมาบ้าง
อืม
เพราะว่าในเดือนกันยายนมีเกณฑ์ว่าจะต้องปรับนู่นปรับนี่แล้วมันหนืดมันช้าอาจจะหงุดหงิด
อืม ใช่
จิตไม่นิ่งจิตไม่สงบอย่างนี้มันก็จะปรับอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
มันก็จะหนืดอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้น The Hermit ขึ้นเนี่ยต้องถอนออก
อืม
ถอนออกจากความวุ่นวายนะครับแล้วพอถอนออกมาได้เนี่ยมีเก้าเหรียญด้วยก็พูดง่ายๆว่าพอถอนออกมาปุ๊บมันก็ดีขึ้นเลยเออมันก็ดีขึ้นการแก้ไขปัญหามันก็จะดีขึ้นตามมาและเป็นในระดับที่เก้าด้วยก็ระดับท้ายๆแล้ว
อืม เงินมาอืม อืม อืม
เพราะนั้นถ้าถอนตัวออกได้สงบได้พินิจพิจารณาด้วยปัญญาจริงๆอย่างเงี้ยจะเร็วเลย
อืม
มันก็มันก็จะพุ่งไปได้เร็วและเคลื่อนตัวไปได้เร็วจากที่มันหนืดมาก
จริงๆมันก็เชื่อมกับทางเลือกแรกนะคะ ทางเลือกแรกเนี่ยก็คือเหมือนว่าให้สวดมนต์ภาวนาเนาะ
ใช่ใช่
แล้วพอทางเลือกที่สองเนี่ยให้หนีออกจากความวุ่นวาย ก็คือทั้งสองทางเนี้ยเหมือนให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้ความสงบให้เป็นประโยชน์ พอเรามีความสงบปุ๊บ มีสมาธิ เราก็จะเกิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ทำให้เราเนี่ยพัฒนางานที่มันหนืดอยู่เนี่ยให้มันกระเถิบออกไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
มันมันเป็นเรื่องของปัญญาแหละ
อืม
wisdom คือ The Hermit เกี่ยวกับเกี่ยวกับ wisdom ปัญญามาก
อืม
บางทีถ้าเราไม่ถอนออกจากความวุ่นวายเนี่ยมันเหมือนน้ำขุ่นๆน้ำขุ่นๆมันวุ่นวายมันขุ่นปุ๊บเรามองไม่เห็นข้างในมองไม่เห็นข้างล่างว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเราถอนออกมาได้จากความวุ่นวายออกมานั่งพักสักนิดนิ่งอ่ะตรงเนี้ยคือ
อืม อืม อืม
The Hermit คือต้องนิ่งนะ
อืม
พอนิ่งได้ปุ๊บน้ำมันใสพอน้ำใสปุ๊บมันมองเห็นข้างล่างได้
อืม อืม
มันจะเห็นปัญหา เห็นสิ่งที่มันยังติดขัดถ้าเรานิ่งได้นะเห็นสิ่งที่มันยังไม่สมบูรณ์ที่มันติดขัดแล้วมันทำให้เราช้าเนี่ยเราจะพุ่งไปหามันได้เร็วแล้วปรับได้เร็ว
อืม อืม อืม
เผลอๆถ้ารู้เคล็ดลับตรงนี้ก่อนข้อหนึ่งข้อสองเผลอๆไม่ต้องถึงกลางเดือนได้พุ่งออกไปแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำตรงนี้แล้วมัวแต่ไปวุ่นวายใช่ไหมกับงานแล้วโอ๊ยเมื่อไหร่จะปรับได้ทำไมมันช้าอย่างนี้
อืม อืม
มันจะช้าแน่ๆเลย
อืม
เพราะใจมันไปแล้วไงใจมันแย่ไปแล้วเผลอๆเดือนตุลาอาจจะยังต้องปรับต่อ
ใช่ อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้รู้ก่อนปรับก่อนได้ถอนตัวออกได้ก่อนไม่ต้องถึงกลางเดือนก็พุ่งออกไปได้แล้ว
ใช่
แล้วระดับต่อไปของของราของชาวราศีเมษในเรื่องการงานการเงินนะครับในขั้นต่อไปก็คือจะเร็วแล้วคราวนี้เพราะว่าเพราะว่าขั้นนี้ในกันยามันมันตึงเนื่นก่อน
อืม อืม
แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เฟิร์มแล้วไงดีแล้ว
อืม
แล้วมันจะก้าวได้เร็วในเดือนตุลาเผลอๆไม่ถึงเดือนตุลาด้วยก็ก้าวได้เร็วทันทีเลยถ้ามีแนวทางสองแนวทางนี้ไปช่วยนะครับผมและนี่ก็คือดวงการงานและการเงินของชาวราศีเมษในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
หากชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าตรงรู้สึกว่ามันใช่กับสถานการณ์เราเลย
อืม
นะครับแล้วก็แต่ก็แนวทางที่สองทางเลือกนี้ก็ยังไม่เคลียร์สักเท่าไหร่
อืม
ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลย
อืม หรือใครมีคำถามเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย
คอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วก็ถามคำถามเข้ามา
อืม
แต่ว่าเราจะขอเพียงหนึ่งคำถามเท่านั้นต่อคนเพื่อที่ว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เท่ากันในการถามคำถาม
อืม อืม
หนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวท่านนะครับในราศีนั้นๆในคลิปนั้นๆ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเราจะเปิดให้ฟรีเลยนะคะ
ใช่ครับอ่าเราจะดูให้
อืม
แล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปเลยว่าว่าคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยอยากรู้เรื่องไหนอยากจะแก้ตรงไหนแล้วมันอย่างที่บอกทางเลือกสองเรื่องเรื่องมันยังไม่ไม่สุด ถามถามเข้ามาใน Comment ได้นะครับ เราก็จะเปิดไพ่แล้วก็ดูให้ตอบคำถามให้ แต่ว่าคำถามเนี่ยขอเน้นเป็นคำถามที่ว่า อย่างไร
อืม
เป็นคำถามที่ขึ้นด้วย how อย่างเช่นว่าจะทำอย่างไร
อืม
ให้ได้เงิน
เออ
จะทำอย่างไรให้ได้งาน
อืม ไม่ไม่เอาคำถามที่เป็นใช่หรือไม่นะคะเช่น
อืม ใช่ใช่
จะมีเงินเข้ามาใช่ไหม อะไรอย่างนี้
อ่า จะได้พบเจอเนื้อคู่ใช่ไหมเร็วๆนี้
เออ อะไรอย่างนี้ไม่
อย่างอย่างนี้เราไม่แนะนำ
อืม
เพราะว่าถึงรู้ไปก็จะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อ
อืม
จะไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้มา อย่างนี้ดูอย่างนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไร
อืม อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่เราปรารถนาเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้เกิดจากการที่เราอยู่เฉยๆแล้วดูดวง
อืม อืม
แต่เกิดจากการที่ท่านลงมือกระทำด้วยตัวของท่านเอง เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงบอกกับท่านผู้ชมว่าให้ตั้งคำถามที่เป็น how
อืม
ก็คือ จะทำอย่างไรเพื่อได้เงิน
อืม
หรืออย่างเช่นว่าถ้าท่านกำลังอยากจะสมัครงาน
อืม
อยากอยากอยากได้งานนี้
อืม
ก็ต้องตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไรดี ให้ได้ เหมือนกับว่าให้ให้สัมภาษณ์งานนี้แล้วผ่านอ่ะอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าดวงนะคะ
อืม
ดวงเนี่ยเป็นทริคของชีวิตเฉยๆที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองเลย
อืม ถูกต้องเราเราดูดวงออกมาเนี่ย เพียงแค่บอกว่ามีเกณฑ์ ที่ว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม ใช่
แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คุณ มันอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะลงมือกระทำไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไรมันย่อมดีกว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมสงสัยอยากได้คำอยากได้คำตอบที่ตรงมากขึ้น แล้วก็อยากได้อะไรที่เคลียร์มากขึ้น ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับ แต่ว่าขอเพียงหนึ่งคำถามต่อท่านเท่านั้น
อืม
และพวกเราก็จะทยอยตอบให้ ดูแล้วตอบผ่านคอมเมนต์เลย ท่านก็จะได้คำตอบที่ตรงกับท่านมากขึ้น นำไปปรับใช้เพื่อที่สถานการณ์มันจะได้ดียิ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงินอะไร ก็ถือว่าช่วยท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Golf Free Man ครับ
และแนนซี่แนนซีเนล
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ